และรีวิวรอบนี้นะครับเป็นตัว Cleric นะครับ Cleric ตัวนี้จะเป็น support สาย buff และก็ heal เลือดนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ มี skill บูนิดหน่อยละกัน เดี๋ยวเราไปดู skill ด้านในกับเขาของเขาเลยดีกว่าไปกัน สวัสดีครับกลับมาพบกับ PWF Channel อีกครั้งนะครับผม วันนี้พบกันในเกมเหมือนเดิม Luna Origin นะครับ ตัวละครตัวนี้คือ Cleric นะครับเป็น healer หนึ่งเดียวของเกมนะครับผม และก็เป็น skill buff อาจจะมีอาชีพที่ buff ได้เหมือนกันก็คือเสกอีกอาชีพหนึ่งนะ ที่ buff ได้ดีอีกสักตัวหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆของ Cleric กันก่อนดีกว่า เจ้าแม่พระตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ เรามาดู skill แรกก่อนเลย skill slow นะครับเป็น skill เดียวกับที่มีของ Warlock นะครับ Warlock ก็มีเช่นกันแต่ตัวนี้จะมีแค่ slow 1นะ แล้วก็ skill buff วิ่งไวเหมือนกัน ขออนุญาตไม่ใช้ให้ดูแล้วกัน <laughs> จะลกช่องนะ ต่อไปเป็น Final Shield นะครับ สร้างโล่เพื่อมาช่วยเพื่อน 30% แทนเลือดของเพื่อนนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Ragnarok มาก่อน skill นี้ก็จะคล้ายๆกับเคลลี่นะครับ หรือเรียกว่าเคก็ได้ ส่วน skill ที่2 Final Shield ขั้น 2 นะครับ skill ตัวนี้ก็จะเป็นสร้างโล่หมู่ให้กับเพื่อน 2 คน เราและเพื่อน2 ตัวนะครับ และก็จะทำให้ ตีแรงขึ้น แล้วก็ skill เวทแรงขึ้นด้วย เป็นเหมือน skill buff ไปในตัวด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามาแถวที่ 2 ดีกว่า Healing Circle นะครับ ก็คือ skill heal เลือด ตรงตัวเลย ก็คือ กดจิ้มที่หัวเพื่อน และเราก็ heal ได้เลย ต่อไป Healing Circle ขั้น 2 นะครับ เป็น skill heal รอบๆตัว 10 เมตรนะครับ และถ้า heal โดนเพื่อน จะทำให้เพื่อนได้ amp heal นะครับ 10% และ amp mana 10% ก็คล้ายๆกับ คล้ายๆของอะไรนะ เร่ง mana ของ Ragnarok ล่ะครับ ใกล้ๆกัน ต่อไป Healing Circle 3 นะครับ skill นี้เราจะสร้าง field ขึ้นมา ตรงที่เรายืนอยู่ 1 ที่นะครับ สร้างเสาขึ้นมา เป็นเสา heal นะครับ เสา heal จะ heal ได้ 3 ครั้ง วิหนึ่ง heal ได้ครั้งหนึ่ง นะครับ ประมาณ 3 วิ อยู่ประมาณ 3 วินะครับ ต่อไป Reinforce นะครับ ก็คิดซะว่าเป็น AB ใน Ragnarok ละกัน ก็คือทำให้เพื่อนๆตีไวขึ้นวิ่งไวขึ้นนะครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่บัฟ แล้วก็วิ่งไวละ เห็นไหมวิ่งไวตีไว เอาไว้ใช้ฟาร์มมอนได้นะครับ ในตัวของตัวเองนะ เอาละครับ ต่อไป Slide Step นะครับ เป็น skill เสริมของเจ้าตัว Reinforce นะ หลังจากเราใช้นะครับ เราจะหลบเก่งขึ้นอีก 20% เป็นเวลา 10 วิ ถ้ายิ่งอัพก็ยิ่งหลบเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ หลังจาก buff ตัวนี้สามารถใช้เป็น skill หนีได้เลย ต่อไป Overturn นะครับ กด skill แล้วจะดูดซับ damage ได้ 30% นะครับ โดยจะต้องเสีย mana 20% เป็นเวลา 20 วิให้กับเพื่อน 2 คน ก็คือกดปุ๊บ เราจะเสีย mana ทันที 20% แต่สามารถดูดซับ mana ได้ 30% ก็ประมาณโล่ mana มั้งครับ skill นี้นะ ละต่อไปเป็น Blessing 1 Blessing 1 เป็นลบ buff ให้กับศัตรูนะครับ อ๋อ ลบ buff เพื่อนทั้งหมด ใช่ไหมอ๋ออะไร แล้วก็จะเป็นลด damage ศัตรูลด damage เวทศัตรูด้วยใช่ไหม skill นี้ และ Disable อ๋อ Disable buff ศัตรูนะครับ ก็คือลบ buff ศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูตีเบาลงนะครับ skill นี้นะ Blessing 1 Blessing 2 จะเป็นลบ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ลบ damage DoT ของเพื่อนร่วมทีมออกนะครับ พวกไฟเผา ไฟช็อตอะไรพวกนี้ครับ เอาออก แล้ว skill นี้ก็จะมี damage ใส่ศัตรูรอบข้างด้วยนะครับ เอาละครับ แล้วต่อไปเราไปดู skill โจมตีกันดีกว่า skill โจมตีก็คือ Enchant Circle นะครับ skill นี้เป็น skill ยิงปิ้วธรรมดาไม่มีอะไรเลย นี่ยิงปิ้วแค่นี้ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Dagger Bolt นะครับทำให้ skill นี้สามารถติด Critical ได้นะครับ หลังจากอัพเสร็จ5เลเวลใช่ไหมครับ ก็จะปลดล็อก skill นี้ Divine Light นะครับ Divine Light เป็น skill หมู่นะครับ นี่ เป็นวงอย่างนี้ แล้วก็ช็อตลงมานะครับ สามารถใช้ฟาร์มมอนได้แต่ค่อนข้างแคบนะครับ 3 เมตรเอง ต่อไปเป็น Enhance Circle 2 นะครับ เป็นสายฟ้าช็อตข้างหน้าแบบนี้ นี่ช็อตด้านหน้าหมดเลย ใครยืนด้านหน้าเราโดนหมดเลยนะครับ skill นี้ skill นี้จะมีเอฟเฟกต์เสริมก็คือ หลังจากเราใช้ skill นี้ถ้าใครโดนจะโดน stun ทันทีนะครับ แต่อาจจะใช้ยากระดับหนึ่งเลยนะ เพราะต้องชาร์จก่อนนะครับ เอาล่ะครับ เป็น skill สุดท้ายของเจ้าตัว healer ของเรานะครับ ก็คือ Divine Light 2 นะครับ skill นี้ก็คือเป็นวงใหญ่ๆอย่างนี้เสกลูกออกมาระเบิดตู้ม เห็นไหม นี่แหละครับ skill ฟาร์มของ Cleric skill นี้แหละ ที่สำคัญที่สุดนะครับ สามารถใช้ฟาร์มมอนได้นะครับ เอาละต่อไปดู passive skill กัน อันแรกก็คือเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่ 2 เพิ่ม mana regen นะครับผม อันที่ 3 ทำให้ตีแรงขึ้น เวทแรงขึ้น ถ้าเลือดตัวเองต่ำกว่า 20% นะครับ ค่อนข้างใช้ยากมากๆนะ skill นี้ อาจจะแทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า เพราะการจะทำให้เลือดตัวเองต่ำกว่า 20% น่ะ มันยากมากนะครับ เอาล่ะ มาดู mastery กันก็เหมือนตัวอื่น เป็น Max HP HP Regen Mana Regen นะครับผม กันเวทนะครับ กันกายภาพ แล้วก็ All Stat Resist นะครับ แล้วก็ยืดระยะเวลา buff นะ แล้วก็ buff หลบ แล้วก็ Mana Regen เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะไม่มี skill โจมตีสักเท่าไหร่นะ เจ้าตัว Cleric ของเราหรือเจ้าตัวพระนะ จะออกไปทาง support ซะมากกว่านะครับผม เอาล่ะครับ วันนี้ PWF Channel มาบอกเพื่อนๆประมาณนี้ละกัน แล้วก็ถ้าผมพูดพลาดตรงไหน รบกวนฝากเพื่อนๆติชมนิดนึงนะว่าเสียงดังเกินไป ตรงนี้ผิดนะครับ บอกผมได้นะ ผมจะได้ไปปรับแก้นะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน ส่วนวันนี้ PWF Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าชอบไม่ชอบหรือให้ทำอะไรต่อนะครับ วันนี้ PWF Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย